สวัสดีครับหมี่ซีดมาแล้วนะครับ วันนี้มาทำเมนูเก็บตกจากเส้นหมี่ซั่วเหลือจากเทศกาลตรุษจีนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเส้นหมี่ซั่วผัดกะเพราไข่ดาวกัน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ จากนั้นใส่ซอสหอยนางรมลงไป และใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็จุดเตานะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้จุดเตานะ ผมทำการเทเครื่องปรุงใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปครับ อันนี้เป็นเส้นหมี่ซั่วที่เราเหลือมาจากเทศกาลตรุษจีนนะครับ ในวันไหว้เนี่ยเราก็จะทำหมี่ผัดใช่ไหมครับ เป็นหมี่ซั่วผัดนะ แล้วเส้นมันเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเอามาดัดแปลงทำเป็นเมนูไทยๆนะครับ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากัน ใช้ตะหลิวนะครับ ยีเส้นแบบนี้นะครับ คลุกเคล้าผัดไปมาให้พวกซอสหอยนางรมและซอสปรุงรสเนี่ยซึมเข้าไปที่เส้นหมี่ซั่วนะครับ ใครที่ไม่ชอบมันๆนะครับ สามารถใส่น้ำมันน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ จากนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยครับ หรือว่าใครชอบทานหวานๆเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มลงไปได้เลยนะ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่โหจะบอกว่านี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ใบกระเพราลงไปกลิ่นยังหอมขนาดนี้เลยนะครับ จากนั้นให้ใส่ใบกระเพราแล้วก็พริกลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นใบกระเพราที่ผมเอาไปหั่นแล้วนะครับ แล้วก็พริกด้วยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ จะบอกว่าถ้าใครมีกระเทียมก็สามารถใส่กระเทียมได้นะครับ แต่ว่าวันนี้กระเทียมที่บ้านหมดนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่กระเทียม จากนั้นให้ใส่ไข่ดาวที่เราทอดไว้นะครับ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำมาเทใส่ลงไปทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นเมนูผัดหมี่ซั่วไข่ดาวกระเพรานะครับ เป็นเมนูที่ผมเอามาประยุกต์ทำนะครับ จากเส้นหมี่ซั่วเหลือเนี่ยเอามาดัดแปลงเป็นเมนูไทยๆแซ่บๆนะครับ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาน่ากินมากๆ ผมลองกินแล้วนะครับ มันอร่อยเข้ากันนะครับ เลยมาแชร์สูตรนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ หน้าตาน่ากินมากๆเลยกลิ่นหอมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมี่ซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ